จ้าบ่ต้องให้เด้อบ่ต้องย่านไอ้โหที่ไล่เด้อ
นี่ค่ะพี่น้องทาง YouTube
เออคนเก่งอย่าให้หยัง
เสาร์นี้ครึ้มมืดครึ้มมืดครึ้ม
เออบ่ด่านดอกพระ มาแล้ว ว่าลุงเขาเขาเคียวงูลุงสวยแล้วสื่อพัน พันสามหาสิบ
ขึ้นไปเรื่อยเนาะ
เขาแพง
ไปมาแล้วเพื่อนนั่น
อยู่อันแค่นั้น เขาไม่จอยว่าขายแพงอีหลี เขาขึ้นราคา ว่าไงรัดที่หมู่บ้าน ว่าไงรัดที่ เดี๋ยวค่อยว่าน่ะอ่อนๆเบิ่งตัวหนึ่งเบิ่ง พันโล
เขียวงูมันก็สิแพะมันก็สิเหนียวอยู่ดอก
จะเบิ่งร้อยหนึ่งนั่นได้แค่สองโล
เนาะ
สองโลบัวเอง บ่เต็มหอดถุงหิ
เออ
ร้อย ไฟไว้มกมันนั่งบ่ มกกันป้าอยู่นั่นบ่ทันดอก
พระมาแล้วพระมาแล้ว มื้อนี้บ่มีกับข้าวเลย <laughs> มื้อนี้ใส่บาตรซื่อๆ ให้อีลายสาธุนำแหน่อัลลาสาธุนำแหน่สิได้แล้วบ่น้อแม่น้องนี่ <laughs> แม่น้องสิแล้วบ่น้อแม่น้องนี่เนาะ โอ้เฮ็ดเป็นเว้ยอยู่มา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 อยู่
จ้าเออมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วห้ามย่านพระเด้อ
นั่งตุ๊จ้านั่งตุ๊จ้านั่งลงนี่ดิ นั่งลงนั่งลงเห็นบ่ นั่งลงหนูนั่งลงลูกนั่งลง
<laughs> มอมเพิ่นมาใหม่เพิ่นบ่ทันโหทาง ตุจ้าตุ เฮาบ่มีกับข้าวเลยกินน้ำนี่เด้อ
โช
โ
บักโช
อ้
นะ
มันอยู่หน่อยแฮง
มาเลยมาเลยก้าวมามามา อ่องใดก็ใส่ได้หมดมา
ใช่ เฮ้ยดีๆหลังป้า
โอ้ยน้ำบ่ได้นอนน้ำเจ้าบ่เอิ้งน้ำไปหน่อย
น้ำข่อยมันเหี่ยวอยู่บ่
บ่เฮียแต่มันนอน
มันนอนสางมัน ไอ้ก้าวมาแล้วโอ้คนนี้เขา
อีดามาสิอีดามาสิ ยานยานตัวยานยาน
ใส่สุมือแน่
หยานหยานรู้หยานหยาน
ใช่ละจุจากกูบ่ไปแล้วบ่เนี่ย
หยานหยานเป็นวะเอาน้องมามาน้องมา น้องมามาสิมานั่งลองเปิดหน้า ไปแล้วก็
ถือดีๆถือดีๆเออโอ้ย เฮ็ดเป็นคือเป็นศิษย์อาจารย์ ไปสอนสู่วันศิลป์นี่จังไดจังอันนี้เนาะ
โอ้ที่ใส่เรียบร้อย
มาสุมือเด้อบัดเถอะ
สาธุ